นี้ Life เจริญนคร สาทรนะครับ ห้อง สามสิบเอ็ดจุดห้า ตารางเมตรนะ เดินเข้ามานะครับ เข้ามาในห้องก็จะได้โซนครัวก่อนนะครับ สามสิบเอ็ดจุดห้า ตารางเมตร แต่เขาจัดสรรพื้นที่มาได้น่าสนใจนะครับ ครัวเป็นครัวปิดนะ มีบานเลื่อนสามตอนให้ แล้วก็นี่เขามีทำแบบเป็นช่องนี้ไว้ให้ด้วยนะฮะ ไม้ใช้ลายแบบเหมือนลายกั้งปลานิดนึงนะครับ แล้วก็มี ตู้เย็นวางตรงนี้นะครับ ห้องน้ำเข้าได้สองทางจากครัวกับจากในห้องนอนนะครับ เดี๋ยวมาดู living room กันนะครับ อันนี้เป็น layout ใหม่นะ ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน ตรงนี้ก็เป็นจัดเป็นโต๊ะทานข้าวได้นะครับ ส่วนตู้ทีวีก็มีขนาดที่ค่อนข้างยาวนะ โซฟา จริงๆโซฟาก็วางเต็ม ผนังนี้ได้เลย ถือว่ายาวเลยอะ โซฟาได้สักเมตรแปดสิบสองเมตรสบายๆนะครับ มันก็จะมีเหมือนเป็น นุกออกไปนะ ก็คือจะเป็นหน้าต่าง มันเป็นส่วนที่ยื่นออกไปของห้อง แต่จริงๆมันไม่ได้ยื่นครับ มันแค่ระเบียงมันหดเข้ามานะ โซนตรงนี้ก็เป็นโต๊ะทำงานนะครับ ก็นั่งทำงานแบบ take view ไปนะครับ อาจจะ take view สวยๆได้ แล้วก็ระเบียงนะ ระเบียงจะเป็น สี่เหลี่ยมจัตุรัสนิดนึงก้อนๆนะครับ แล้วก็มีบานสามตอนเปิดออกไป นะครับ ใช้ตักพุ่งตักผ้าได้ มีแอร์ห้อยอยู่นะครับ นี่ <coughs> มีแอร์ให้หนึ่งตัวนะครับใน living room ถือเป็น สามสิบเอ็ด ที่ผมว่า สามสิบเอ็ดจุดห้า แต่ดูใหญ่นะ ดูใหญ่ดูพื้นที่ จัดมาได้ลงตัวเลย นะครับ อ่ะ ได้โต๊ะกินข้าว โซฟา ทำงาน โอ้ ครบแล้ว ครัวปิดอีกนะครับ อ่ะ ส่วนห้องนอนนะครับ เดินตัดมาทางห้องนอน ห้องนอนเนี่ยเขาก็ วางเตียงห้าฟุตไว้ได้นะครับ แล้วก็จะมีส่วนที่มันคล้ายๆยื่นไปนะ แต่จริงๆมันไม่ได้ยื่นไป จริงๆมันเป็นวาล์วเข้ามา ตรงนี้จะบิ้วเป็น โต๊ะทำงานเป็นอะไรที่อยู่ริมหน้าต่างก็ได้นะครับ แต่นี้เขาใช้เป็นเหมือนเดเบสนั่ง เทควิวนะฮะ บานกระจกนะ บานกระจกก็ สไตล์ Life อะผมว่าครับ แต่ก็สวยนะ คือ Life ถ้าแต่งมาดีๆ ก็จะ ดูสวยดูครบเครื่องดี นะครับ หัวเตียงนะครับ แล้วก็ตู้เสื้อผ้านะครับ ตู้เสื้อผ้าก็อยู่ชิดผนังนะ ก็ทำเป็นบานเลื่อนเป็นอะไรเงี้ย มันก็จะเก็บของได้ เยอะในระดับหนึ่งนะครับ เตียงห้าฟุตเนาะ ก็จัดพื้นที่ออกมาลงตัวดีนะ ว่า แพ็คนี้ราคาน่าจะโอเคเลย ส่วนห้องน้ำนะ ห้องน้ำก็ตรงไปตรงมานะครับ มี shower มีแผงกั้นให้ มีกระจกในห้องน้ำสุขภัณฑ์นะครับ โอ้ โอเค ประมาณนี้สำหรับ สามสิบเอ็ดจุดห้า ตารางเมตรนะครับ